ปาลินพาไปไหว้พระธาตุกลางแม่น้ำโขงครับทุกคน
ไปปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า
จะพาไปเที่ยวที่พระธาตุกลางแม่น้ำโขงนะครับทุกคน ทางลงบันไดก็จะชันมากหน่อยนะครับ เดินลงก็ระวังระวังด้วยนะครับทุกคน นั่นไงพระธาตุกลางแม่น้ำโขงครับ มองเห็นฝั่งประเทศลาวด้วยครับทุกคน
พี่ต้นกล้าไปด้วยไหม
ไปด้วยครับ
ยายก็คอยยางเด้อ
ผมกลัวเลยเหรอครับพี่ว่าว กลัวเหรอครับ ผมมาเที่ยวหนองคาย
เหรอ ต้นกล้ามาเที่ยวหนองคายเหรอ
ระวังด้วยนะ
ให้ยายระวังด้วยนะ
ระวังนะ
ดูครับทุกคนทางชันมากเลยครับ พอมาถึงริมแม่น้ำโขงเราก็ได้เจอกับ
ไหนป่า
นี่
อู้
นี่ครับปลาน้ำโขงนะครับ
ของมักปลาลิ้นแหละเนี่ยโอ้
ปลานี่ นี่ปล่อยปลาปล่อยปลาน้ำโขงเลยครับ
ขวดเล็กสิบบาท
ปลาเล็กสิบบาทปลาใหญ่ยี่สิบ
มาใจดังหน่อย
ปลานี่ไม่ปล่อยธรรมชาตินะครับตัวละเจ็ดสิบกับยี่สิบปล่อยเป็นปลาบึก
โอ้
มาทายคนละขวด
เอ๊ะ ปลานี่ปลาหนองอยู่ซื้อบ่อนมัน
ครับปลาน้ำโขงอะไรครับ
โอ้มันมันหยามมันคือได้กินบ่
ไม่จะมาหรอกครับมันอยู่หมองมันเลยมันเคยกินกันมาก
ค่อยๆลงได้ย่าย
ยี่สิบได้ร่วงขวดเดียวพอแล้ว
มองทางฝุ่นมีบ่ครับป่าหรือเปล่า
ไง คนนี้คนละเศร้าครับ
ของขวดไปตรงโค้งขวด
พอโอเค
โอ้อันนี้เป็นปลาน้ำโขง
มันปลาเยี่ยมทอดหรอก
ปลาถามมันเปิดแน่ถ้ามันตัดก็แค่จะท่าก็ได้สองตัวสามตัวตัวนี้เลยแล้ว
ปลาอย่างนี้ปลาตะเพียนบ่
เป็นปลา
มันได้กินแล้วลูกมันได้กิน
ปลาหางแดงนะครับปลา
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน
ปลาน้ำโขงเลยนะครับ
แล้วยังหลาย
โอ้น้ำไหลแบบแห้งหนึ่ง
เอาเอาเอาปลาบักน้อยๆนี่ไว้นั่นน่ะนี่คิดปลานี่ไหม
ปลาเป็นเป็นปลา ร้อนดุลงมา
มันคือได้
มาทางพี่มาทางพี่ปลาเล่น
กินเนี่ยมันก็มากิน
ปลาเล่นมาทางพี่ ปล่อยปลาปล่อยปลาหมึกเป็นปลาแม่น้ำโขงนะครับไม่ใช่ปลา อย่างอื่นเป็นปลา ท้องถิ่น
เอาลูก
อ่าให้อาหารปลาให้หมดเลยค่ะ
ก่อนขึ้นเรือเราต้องใส่เสื้อชูชีพก่อนนะครับทุกคน
เรียนเวลาจมทำยังไงใส่เสื้อชูชีพแล้ว โอ้ ยายทวดดูนะยายทวด รอรอก่อนรออ่ะลงเรือลงเรือ
ของย่าไม่อยู่ได้เนี่ย
ไหนยายหวีเป่าเหมือนปรินชี้ทำยังไง
เจ้า
นี่คือแม่น้ำโขงเราจะไปไหว้พระธาตุ มียายหวี ยายหวี ยายทวดกับปรินแล้วก็พี่ต้นกล้าแม่ปอย พ่อจุ๋ม
พอขึ้นเรือเสร็จและใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อยทุกคนเรือกำลังจะออกแล้วครับ โอ้เรือเรากำลังจะออกแล้วนะครับทุกคน เรากำลังนั่งเรือจะไปพระธาตุกลางน้ำแม่น้ำโขงครับทุกคน ส่วนฝั่งนี้ก็คือประเทศไทย ทุกคนเห็นไหมนั่นคือประเทศลาวนะครับ ครับทุกคนเรามาถึงพระธาตุกลางน้ำแล้วครับทุกคนพระธาตุกลางแม่น้ำโขงเดิมชื่อว่าพระธาตุล่าหนองครับเป็นหนึ่งในพระธาตุที่อยู่ในตำนานพระอุรังคธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุโดยประดิษฐานพระบรมธาตุฝ่าพระบาทเก้าพระองค์นะครับเดิมเจดีย์นี้อยู่บนริมน้ำในวัดพระธาตุหนองคายครับต่อมา โดนกระแสน้ำเซาะจนมาอยู่กลางแม่น้ำโขงครับทุกคนพระธาตุนี้จะเห็นได้ชัดในฤดูแล้งนะครับพระธาตุนี้จะบรรจุพระสารีริกธาตุไว้ด้วยนะครับ พวกเราก็บูชาพานบายสีแล้วก็น้ำหอมเพื่อมาขอพรที่พระธาตุกลางน้ำ ด้วยนะครับ เรามาขอพรพระบรมสารีริกธาตุด้วยกันครับทุกคน
หายเจ็บหายปวด ขอเพิ่นเอาครับ
เอาเอาเอานั่นถวายเพิ่นน้ำเด้อ
มันไปเรื่อยๆ
อยู่แต่
ก็อยู่ที่ครับ ยามน้ำขึ้น
ถอดรองเท้าลูก
เพิ่นก็ท่วม ยามน้ำลงก็ค่อยเห็นนี่
เอานี่คำคำอธิษฐาน
เราจะ
เอาไม่จับเอาน้ำหอมพวกคนนี้ได้ได้
วันนี้พี่คนขับเรือก็จะมีพิธีผูกผ้า ธาตุกลางน้ำด้วยนะครับ เนื่องจากลูกค้าของพี่เขาเคยมาเที่ยวแล้วก็ขอพรไว้กับพระธาตุกลางน้ำครับ แล้วก็พรนั้นก็สำเร็จครับ ลูกค้าของพี่เขาก็เลยแก้บนออนไลน์ ให้พี่เขาห่มผ้าพระธาตุกลางน้ำแทนนะครับทุกคน ที่บริเวณใกล้ๆพระธาตุนะครับ ก็จะมีปลาบึก ซึ่งเป็นปลาแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็มีปลาเล็กปลาน้อย อาศัยอยู่บริเวณ รอบๆด้วยนะครับ ปาลินก็ไม่รีรอ ที่จะให้อาหารปลา บริเวณกลางแม่น้ำโขงครับทุกคน
โอ้ มีปลาหมึกด้วยทุกคนเห็นไหม นี่มีปลาหมึก อืม
มีนักท่องเที่ยวมาทำบุญมาไหว้พระธาตุกลางแม่น้ำโขงเยอะมากเลยนะครับทุกคน วันนี้ปาลินน้อยและพี่ต้นกล้าก็ได้พาปู่ย่าและก็ย่าทวด มาเที่ยวที่พระธาตุกลางแม่น้ำโขงสำเร็จลุล่วงแล้วนะครับ มาเที่ยวขอพร ที่พระธาตุกลางแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย สำเร็จแล้วนะครับ เราก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วครับ จะขึ้นฝั่ง ไทยแล้วนะครับทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปปาลินปาลิงน้อยนะครับ ติดตามกันได้ใหม่ ในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้เอาบุญมาฝากแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ
ว้าวบ๊ายบาย